สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ ในช่วงของประวัติเล็กๆน้อยๆนะฮะของป๋าต๊อกนะครับ ในเล่มนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเล็กน้อยหรือเปล่าแต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาอ่านเนาะเดี๋ยวผมก็จะเก็บมาเล่าให้ฟังนะครับนี่ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เนาะเป็น EP 3 นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ทุกคนเลยนะครับที่รับชมคลิปของผมบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มนะครับผมทุกๆ EP นะครับ ทุกๆคลิปนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงจัดระเบียบทรงผมเดี๋ยวจะมา เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้กับ FC นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เพราะว่าวันนั้นEP ที่2นะ EP ที่2ที่ผ่านไปเพราะว่ามีหลายตอนนะทุกคน ก็เป็นตอนที่นี่นะครับ รู้สึกว่าEP ที่2เนาะที่ผมเล่าเรื่องเด็กโยนเชือกท้ายเรือเมนะครับ สัมผัสบรมครูนักประพันธ์นะครับของป่าต๊อกเนาะว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมา <coughs> นะครับ ต่อในช่วงเข้าสู่วัยรุ่นของป่าต๊อกนะครับ เข้าสู่ช่วงวัยฉกรรจ์นะครับผมก็หัวข้อนะครับคือถีบสามล้อและต่อยมวยนะครับ ประวัติของป่าต๊อกนะหรือว่าล้อต๊อกนะครับ ศิลปินแห่งชาตินะครับ เป็น ครูบา อาจารย์นะครับ เป็นครูตลกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้กับ FC เนาะสำหรับท่านที่ไม่ได้มีเวลาอ่านหนังสือหรือท่านที่ไม่เคยฟังนะครับ ประวัติของป่าต๊อกนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมมาติดตามรับชมกันเลยนะครับผม ก้าวเข้าสู่วัยรุ่นนะครับของ ป่าต๊อกนะวัยเป็นหนุ่มฉกรรจ์นะครับ แกมุ่งหน้าสู่นครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับ เพื่อไปคอยดูแลญาติผู้ใหญ่ของตนเองที่บาดเจ็บ เพราะถูกไฟฟ้าช็อต ในสมัยนั้นนะครับ แกก็มุ่งหน้าไปที่โคราชเนาะ นี่เป็นภาพ <laughs> ตอนวัยรุ่นนะไม่รุ่นแล้วแหละแต่สมัยเล่นภาพยนตร์นะครับ นะครับ เดี๋ยวนะไปถึงตรง ญาติของ ป่าต๊อกนะครับ คนนี้มีอาชีพเป็นพนักงานเปิดปิดเครื่องส่งวิทยุเครื่องบิน แอร์ฟรานซ์นะครับของฝรั่งเศสนะครับ เขาคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนานกว่า3 เดือนนะครับป่าต๊อกเนี่ยไป ดูแลญาติคนนี้ที่ถูกไฟช็อตนะครับ จนสามารถเปิดปิดเครื่องส่ง วิทยุ จนสามารถเปิดปิดเครื่องส่งวิทยุเครื่องบินได้ ด้วยความ แต่ด้วยความเป็นผู้น้อย เขาจึงไม่ได้รับค่าตอบแทนเป็นจำนวนเงินนะ ด้วยเหตุนี้ อ๋อ คืออย่างนี้ทุกคน คือป่าต๊อกเนี่ย นะครับ แกไปอยู่กับญาติแกเนาะแค่3 เดือนนะฮะแล้วแกก็เลยแบบไปจำอะไรมาเรื่องเกี่ยวกับการส่งเครื่อง เขาเรียกส่งเครื่องวิทยุอะไรเงี้ยของเครื่องบินได้นะครับ แต่ไม่ได้รับเงินนั่นแหละ ด้วยเหตุนี้นะครับป่าต๊อกก็จึงต้องเปลี่ยนเส้นทาง ชีวิตของเขาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาหันไปยึดอาชีพถีบสามล้อรับจ้าง นะครับเพื่อหารายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตนเองอ๋อ ในช่วงนั้นเนาะ ก็คือไปปั่นสามล้อปั่นนั่นแหละ รับจ้างนะครับ ต่อมาเขาได้รู้จักกับแชมป์มวยไทยชื่อดังคนหนึ่ง นาม ชื่ออะไรเนี่ย ทวันวงเทเวศนะครับ เป็นแชมป์มวยไทยเนาะสมัยนั้น เขาถูกชักชวนให้ ฝึกซ้อมหมัดมวยโอ้ ก็คือป่าต๊อกเนี่ยไปซ้อมมวยด้วยด้วยเหตุนี้เขาจึงก้าว สู่สังเวียนผ้าใบนี่นะครับประวัติของป่าต๊อกนะครับก็คือมี การไปเป็นนักมวยด้วยนะครับยึดอาชีพนักมวย โอ้โห มานานกว่า3ปีไม่ธรรมดานะทุกคน นะครับ3ปีนะครับก็ไม่ธรรมดาเลยนะถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถึงขนาดเคยเอานักมวยคณะเทียนกำแหง ค่ายมวยที่ตัวเองสังกัดอยู่เดินสาย เข้ามาค้ากำปั้นในกรุงเทพ อาทินักมวยชื่อลอยเทียนกำแหงดีเทียนกำแหงสมศักดิ์เทียนกำแหงวิหกเทียนกำแหงอ๋ออันนี้เป็นสมาชิกในค่ายมวย นะครับในขณะนั้นเนาะ นักมวยคณะเทียนกำแหงมีร่างกายแข็งแรงชกชนะบ้างแพ้บ้างนะครับแต่ไม่เคยถูกน็อก ชกครั้งหนึ่งพวกเขาจะได้ค่าตอบแทนประมาณ 10-20 บาท 10-20 บาทอันนี้ก็น่าจะโอ้โห ย้อนนั่นแหละอย่างที่บอกนะครับย้อนไปน่าจะเกือบ90 ปีที่แล้วนะครับ 10-20 บาทนี่ก็ถือว่าโอ้โห เยอะอยู่นะสมัยนั้นนะครับ ถือได้ ว่า มากโขในการ อยู่ในยุคนั้นนั่นอย่างที่บอกนะครับ 10-20 บาทในยุคนั้นโห ไม่ต้องอะไรเลยครับแค่สมัยผมเป็นเด็กๆอ่ะ เมื่อสัก40 กว่าปีที่แล้วนะเงิน50 ตังค์ยังมีค่านะ40 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ50 ตังค์อย่างเงี้ยโหผมซื้อขนมได้อ่ะนะ แต่ด้วยนิสัยรักอิสระของป่าต๊อกเนาะ นะครับทำให้เขาเบื่อหน่ายในการฝึกซ้อม นะครับ สุดท้ายจึงตัดสินใจเดินเท้าจากโคราชกลับบ้านเกิดใช้เวลากว่า3 วันเต็มๆเขาต้องเดิน ตามทางรถไฟไปจนถึงฝั่งธนบุรี โอ้โห ทุกคน เดินจากโคราช มากรุงเทพ3 วัน ถึง มัน200 กว่าโล ถ้าเดินวันละ100 กิโล เหรอ วันละ100 กิโลเหรอ ไกลไกลอยู่นะทุกคน เดี๋ยวนะ โอ้โหผมก็นึกภาพไม่ออกอะทุกคน นะครับจน เดินเดิน รู้สึกว่าจะเดินยาวเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นประวัติที่เกี่ยวกับอาชีพ นะครับต่อมานะครับ หัวข้อก็คือ พลปืนกลหนักกองทัพอากาศ อันนี้เมื่อปีพ.ศ. 2479นะป่าต๊อกก็ <coughs> ได้รับหมายเกณฑ์ไปเป็นทหารอากาศนะครับอยู่ อันนี้เป็นทหารแล้วนะนี่ นะครับหลังจากที่ไปชกมวยอะไรมาแล้วนะ เป็นทหารอากาศประจำอยู่กองบินน้อยที่1นะครับฐานทัพ อากาศยานดอนเมืองนะครับในช่วงรับราชการอยู่นั้นด้วยความเป็นคนอารมณ์ดีรักสนุก ชอบเสียงดนตรีปี่กลอง นะครับ ในยามว่างเขาจึงมักเป็นหัวโจก จับกลุ่มกับเพื่อนๆที่เป็นทหารด้วยกันเนาะ เล่นตลกสร้างความสนุกสนานเฮฮาให้กับกลุ่มเพื่อนฝูงนะครับด้วยมุกเด็ดๆอยู่เป็นประจำจนกระทั่งปลดประจำการโอ้โหอ๋อแสดงว่าช่วงนั้นแกก็เป็นทหารเกณฑ์แล้วก็ มา คือแกเป็นคนที่แบบรักสนุกหรือว่า เป็นคนสไตล์เฮฮาปาร์ตี้นะครับ ชอบเล่นมุกชอบอะไรอยู่แล้วนะ วันหนึ่ง เขาเห็นป้ายประกาศรับสมัครคนงานขนหิน ที่เกาะสีชัง สังกัดกองหมวดศิลา นะครับเพื่อย่อยหินไปใช้ใน ราชการกรมรถไฟ เขาสนใจมากหมายถึงป่าต๊อกนะสนใจมากจึงตัดสินใจสมัคร ไประเบิดหินได้ค่าจ้างวันละ50 สตางค์ <coughs> วันละ50 สตางค์โอ้โห ขนาดว่าต่อยมวยได้10-20 บาทนั่นถือว่าโคตรเยอะนะอันนี้วันละ50 สตางค์เองนะพ.ศ. 2482 นะครับ ป่าต๊อกนะครับ ถูกเรียกตัว กลับเข้าไปเป็นทหารอากาศอีกครั้งหนึ่งอ๋อ ในช่วง เกิดกรณีพิพาทอินโดจีนระหว่างไทยฝรั่งเศส นะครับเขาสมัครกับ ร้อยเอกทวีจุลทรัพย์ในยศในขณะนั้นนะครับไปช่วย รบอยู่แนวหน้า ต่อมาได้ ถูกส่งไปประจำการอยู่ที่กองบินผสม ภาคตะวันออก ฝูงโจมตีที่35จังหวัดปราจีนบุรี อันนี้เนี่ยผมอ่านให้เป็นรายละเอียดเลยนะครับให้กับ FC ได้ฟังเลยเนาะ นะครับเพราะว่า รายละเอียดพวกนี้มัน บางทีก็คุยไปด้วยอ่านไปด้วยเนาะก็ ก็สนุกดีนะครับ ประวัติเก่าๆหรืออะไรของป๋าเองเนาะ เป็น อะไรเนี่ย เป็นพลปืน ขออภัยผมอาจจะใช้ภาษาไทยไม่คล่องเท่าไหร่นะพลเขาเรียกพลปืนหรือเปล่านะครับ พลปืนกล หนัก ประจำฝูงบินขับไล่กองทัพอากาศ รบอยู่ประมาณปีเศษ เมื่อสงครามสงบแล้วเขาจึงได้กลับมาประจำการที่กองทัพอากาศ ดอนเมืองนะครับ ได้รับยศ จ่าอากาศตรีนี่นะครับได้รับพระราชทานเหรียญชัยสมรภูมิ นะครับ เปลวระเบิดกับเหรียญพิทักษ์เสรีชนและเหรียญชายแดน แต่ด้วยความเป็นคนรักอิสระนะครับ ตามสไตล์แกเลยนะฮะต่อมาเขาได้ลาออกจากราชการทหารนี่นะครับป๋าต๊อกก็ได้ลาออกจากราชการทหารนะครับ ล้อต๊อกหรือว่าป๋าต๊อกกลับมาบ้านเกิดนะครับ ช่วยพ่อนุ่มและแม่ขม อันนี้คือชื่อของป๋านะเอ้ยชื่อของพ่อแม่ของป๋าต๊อกนะครับ พ่อนุ่มและแม่ขมทำสวนทุเรียนอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้เขาได้สร้างวีรกรรมงามหน้าฝากเอาไว้ <laughs> มีวีรกรรมด้วยนะครับ ด้วยการขโมยทุเรียนในสวนของพ่อตัวเองนั่นแหละนะครับ ไปขายเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองจนถูกพ่อนุ่มจับได้โอ้ ในที่สุดพ่อนุ่มตัดสินใจไล่เขาออกจากบ้าน ให้ไปอาศัยอยู่กระท่อมกลางสวน โอ้โห แสดงว่า สมัยนั้นเนาะ สุดๆเลยนะครับทุกคน ป๋านะ พูดถึง แกก็ประวัติแกก็แต่ถามว่าโดยรวม สนุกไหมนะครับ โดยรวมสนุกนะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้ก็มี นะครับ 2-3 หัวข้อเนาะ ก็มีถีบสามล้อต่อยมวยนะครับ แล้วก็เป็นทหารเนาะอยู่กองทัพอากาศนะครับ ก็ EP 3 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกัน EP ต่อไปนะครับ ว่าเรื่องราวต่างๆนะครับของ ป๋าต๊อกจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอคั่นด้วยอันนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเก็บมาเล่าให้กับ FC ได้ฟังนะครับ ส่วนตัวผมเชื่อไหม เนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าหัวข้อเรื่อง เป็นหัวหน้าคณะกระตั้วแทงเสือด้วยไม่ธรรมดานะครับ ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมมีหนังสือเล่มนี้นะ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าเคยอ่านนะทุกคน นะครับ ไม่ได้เคยอ่านเลยนะเห็นไหมรูปมีแต่รูปแกแบบ แกเล่นตลกแล้วนะครับ อันนี้เป็นภาพสีเนาะ นี่ให้ทุกคนได้ดู เมื่อกี้หน้าผมมืดมันไกลเนี่ย ภาพสี ก็ นี่อันนี้ยังไม่ถึงขั้นมาที่มาเป็น แสดงตลกนะ ขนาดช่วงวัย 85 ปีนะแกยังร่างกายแก ดูดิบึกบึนนะแข็งแรงแกออกกำลังกายไงทุกคน เห็นไหม มันสะท้อนแสงนะผมใช้ไฟนะทุกคนมันก็เลยแบบมันสะท้อนแสงไปนิดนึง <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ ประวัติของป๋าต๊อกนะมันมี หลากหลายเรื่องราวนะทุกคนนะก็คือ อย่างที่ผมบอกนะผมก็ไม่เคยอ่าน นะครับ ไม่ได้เคยอ่านเลยนะครับของ ประวัติแกต่างๆนะดีๆนะเขาเก็บมาไว้แบบในหนังสือเล่มนี้นะ ซึ่งสมัยตอนที่ ไปฌาปนกิจนะครับพระราชทานเพลิงศพนะครับของป๋านะครับก็คือศิลปินตลกพวกเราในสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยเนี่ยก็ไปกัน ก็ไปกันหมดอ่ะเชื่อว่าในวันนั้นไปกันหมดนะครับก็ <coughs> อาจจะไม่กี่คนก็ได้มั้งที่เขาไม่สะดวกอะไรเงี้ย ก็ได้หนังสือเล่มนี้มานะครับ เป็นหนังสือ ประวัติก็ ไม่ใช่เล็กๆน้อยๆนะผมว่า พอสมควรเหมือนกันเนาะก็อย่างว่าแหละนะครับก็ เราก็ได้ป๋าต๊อกหรือว่าได้บุคคลสำคัญทางวงการตลกนะครับเข้ามา ทำให้พวกเรา ได้เรียนรู้นะครับในวิธีการแสดงตลกนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นครูพวกเรานะครับคือตลกรุ่นครูบาอาจารย์นะครับเขาไม่จำเป็นต้องมานั่งสอนเรานะครับ แต่เราจำเป็นที่จะต้องดูเขานะครับเพื่อ จำแบบอย่างนะครับใน การแสดงด้านหน้าเวทีนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ดูเลยก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะหลายๆคนก็ต้องผ่านจุดนี้มานะก็จะมาเล่นตลกแสดงตลกนะก็ ต้องผ่านจุดนะการชมรุ่นครูรุ่น พี่นะครับ รุ่น ครูบาอาจารย์เก่าๆเนาะตลกเก่าๆที่เขาสร้างมานะครับเขาสร้าง <coughs> สร้างรอยนะครับ สร้างรอยเท้าแล้วเราก็เดินตามอะไรเงี้ยสร้างถนนเป็นร่องถนนไว้แล้วเราก็เดินตามเราก็แต่ถ้าใครจะแวะซ้ายขวานิดหน่อยแล้วก็กลับเข้ามาที่เดิมได้นะครับหรือว่า ประมาณว่าใครมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะครับก็เอามาใส่ผสมได้ด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับเป็น EP 3 แล้วนะ ฝาก FC กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มนะครับ ศิลปินตลกตัวเล็กๆ คนนี้ แล้วก็ช่อง YouTube ตัวเล็กๆ คนนี้ เอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ คลิปนี้โชคดีมีเงินใช้ กด Subscribe กดไลค์ กดถูกใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม